แอน คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหม แม่ผมต้องรีบผ่าตัด ผมบอกให้คุณเอาทองตอนแต่งงานไปขายเพื่อมารักษาแม่ทำไมคุณไม่เอาไปขาย
นี่คุณเป็นบ้าอะไร เงินในบ้านกับเงินเดือนก็อยู่ที่คุณหมดแล้ว ผ่าตัดแค่เนี้ยทำไมต้องให้ฉันขายทองยังไงฉันก็ไม่ขาย
แล้วคุณจะเอาทองทั้งหมดไปฝังดินหรือยังไง นั่นมันแม่ผมนะ ทำไมคุณถึงเย็นชาได้ขนาดนี้
ฉันเย็นชาเหรอตอนที่ฉันขอความช่วยเหลือจากคุณสองคนที่ช่วยแม่ฉันอะคุณทำยังไงจำได้ไหม
นี่เธอจะเอาเงินไปไหน
แม่ แม่ แม่จะทำอะไรของแม่เนี่ย
แม่เธอป่วยหนักขนาดนี้จะมีชีวิตอยู่ได้อีกสักกี่วันไปให้ตายไปซะเถอะอยู่ไปก็ทรมานซะเปล่า
แม่
ไตร ลูกต้องระวังเรื่องนี้ไว้นะ
แอน ที่แม่ผมพูดก็ถูก แม่คุณป่วยหนักซะขนาดนั้นน่ะ ต่อให้รักษาหายก็คงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่งั้นเราก็ต้องรอดูอาการดูก่อน
นี่คุณแม่ฉันอยู่ ไอ ซี ยู ต้องการเงินผ่าตัดด่วน ให้ฉันรอรอถึงเมื่อไหร่ รอให้ท่านสามโรคนี้ไปก่อนหรือไง
ฉันจะบอกให้นะนี่ฉันเห็นแก่หน้าเธอที่แม่เธอจะเป็นจะตายอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับบ้านเรา นั่นมันเป็นชะตาชีวิตของแม่เธอส่วนเงินเนี่ยฉันไม่ให้ ไปตายลูก
ตอนนั้นคุณเป็นคนสร้างปัญหา ถ้าไม่ใช่เป็นพ่อแม่ฉันป่านเนี้ยคุณอยู่ในคุกตั้งนานแล้วแหละ ตอนแม่ฉันไม่สบายพวกคุณสองคนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ คนลืมบุญคุณคน มาบอกว่าฉันเย็นชาพวกคุณไม่รู้สึกอายบ้างเหรอ
ใช่ผมยอมรับว่าตอนนั้นแม่ผมทำตัวไม่ถูก แต่ตอนนี้แม่คุณก็หายดีแล้วนี่ คุณช่วยใจกว้างหน่อยได้ปะ
ที่แม่ฉันหายดีก็เป็นเพราะท่านโชคดีไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณกับแม่คุณเลย มาบอกให้ฉันใจกว้างทำไมตอนนั้นไม่บอกให้แม่คุณใจกว้างเลยล่ะ เงินฉันมีสักบาทอยู่ที่คุณหมดถ้าคุณรีบช่วยแม่คุณคุณก็ขายบ้านขายรถไปสิอย่ามาแตะต้องสินสอดของฉัน อย่าแม้แต่จะคิด
ผมไม่นึกเลยว่าคุณจะเป็นคนใจแคบแบบนี้ คุณบอกเงินอยู่ที่ผมหมดใช่ไหม ได้ งั้นผมขอถามคุณหน่อย เดือนที่แล้ว คุณไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้แม่ คุณเอาเงินมาจากไหน
ทำไม เงินนั่นเป็นเงินพาร์ทไทม์ที่ฉันไปทำกับเพื่อนมา ไม่ได้แตะต้องเงินคุณแม้แต่บาทเดียว
คุณนี่มันร้ายกาจจริง คุณจำคำพูดที่คุณพูดออกมาวันนี้ไว้เลยนะ ต้องมีสักวันที่คุณร้องไห้แน่
ขู่ฉันคือฉันกลัวคุณเหรอ คุณกล้านับหนึ่งฉันกล้านับสอง เรื่องที่คุณกับแม่คุณทำอย่าคิดว่ามีใครรู้ไม่มีใครเห็นนะ เรื่องที่แม่คุณ แอบโอนทรัพย์สินหลังแต่งไปเป็นของตัวเองฉันมีหลักฐานหมด รวมถึงเรื่องที่แม่แกล้งป่วยว่าต้องผ่าตัด ที่จริงฉันเห็นว่าเราสองคนไหนๆก็เป็นสามีภรรยากันว่าจะไม่เอาเรื่องแล้ว นี่เมื่อคุณเด็ดขาดกับฉันขนาดนี้ คุณจะมาหาว่าฉันไม่เห็นแก่อดีต ฉันจะคอยดู ระหว่างคุณกับฉัน ใครจะร้องไห้ก่อนกัน
ที่รัก